คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมี
ขอบคุณค่ะที่มาช่วยชีวิตหนู โจทย์ไม่เห็นยากเลยค่ะเสื้อผ้าวันเดียวก็ได้แล้ว สวัสดีค่ะ
ไอ้เต้าทานตะวันน้อยของพี่
สวยมากค่ะขอบคุณครับ
ดีกว่าผมมาแน่นอนเนี่ยนะผมดีกว่าคุณ
กำลังรอดูอันติห้องนี้ห้องนี้ไม่มีอันติแล้วครับ แต่มาสิงเชียร์ห้องนี้นะฮะหล่อพอยังเท่พอยัง
หัวใจฉัน คอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู
16 ล้านว้าว
ขอมันได้นะ
น่ารักเขาพยายามและเขาแบบเขาสู้แบบพยายามและเธอ
ไม่ได้หวังแบบวงนะ เราแค่อยากมีส่วนร่วมกับกิจกรรม
เบลเอาแต่ใจไหมอ่ะ
อยากเป็นแฟนแต่เป็นแค่หมาชิบะ อยากเป็นแฟนแต่เป็นแค่หมาคุณ
ไหนไหนขึ้นยังขึ้นแล้วเหรอขึ้นแล้วเหรอแป๊บนึงนะ 1.3 โอ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะพี่เบน ขอบคุณนะ
งาม ทุกคนขอบคุณทุกแรงกำลังใจ แบบคนจะไม่ค่อยเข้ามาพิมพ์แต่ว่าหลังไมค์เยอะมากนะคะ ขอบคุณมากเลยยินดีด้วยน้องไอซ์ขอบคุณค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะพี่มินเนี่ยขอบคุณพี่พี่ทีมงานทุกคนขอบคุณพี่โมที่สุด รักพี่โมที่สุดในโลก ขอบคุณนะคะทุกคน ขออัดคลิปเก็บข้อความขอบคุณพี่พงษ์มากนะคะ ขอบคุณน้องดิวขอบคุณพี่บูนแล้วก็ ขอบคุณคุณเบเกอรี่ด้วย พี่นนท์ขอบคุณค่ะ ไม่ ขอบคุณทีมงานมีโคด้วยนะคะ ไม่พี่ กับเมื่อกี้เนี้ยไอ้เมื่อกี้เนี้ย ไอ้เมื่อกี้เนี้ย ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณพี่ฮอจอนะคะ